สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในช่อง RED GAMER กับเกม Speed Drifter กันอีกแล้วนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับพี่ก็ได้กลับมาเล่นเกม Speed Drifter เนาะก็เลยรู้สึกแบบติดใจนั่นเองครับผมตอนนี้ติดใจติดไปติดมานะครับพี่เล่นไปถึง rank Diamond แล้วนะครับผมพี่ก็ได้จัดเติม Speed Pass พอได้มีรถ class A ไปแข่งกับเขานะครับผมไม่งั้นอยู่ไม่รอดแน่ๆ rank Diamond อ่ะเรื่องรถก็ส่วนหนึ่งส่วนเรื่องฝีมือก็มาดูกันนะครับผมพี่จะกด solo rank ไปเลยให้ดูกันเลยว่าวิถี Diamond พี่อยู่ได้ยังไงครับอ่อนขนาดนี้ มาครับก็คือแบนด่าน 5 ดาวให้หมดนั่นเองครับผมโอเคเรามาอยู่กันในตาแรกนะครับผม รถ Speed Pass เนี่ยก็จะมีเราคนเดียวนะครับ มาครับ 3 2 1โอ้โห ดีๆหน่อย โอเค เกือบชน โอเคสวยงาม คือคลิปที่แล้วที่เราอัดไปเนี่ย พี่เวลาพี่อัดคลิปพี่อัดในคอมใช่ไหมครับ แล้วทีนี้คลิปที่แล้วเนี่ยโอ้โห จะบอกว่าเสียงคีย์บอร์ดดังดัง ตอนนี้เนี่ยพี่ก็เลย เฮ้ยอย่าแซง ตอนนี้พี่ก็เลยต่อจอเล่นนะครับตอนนี้ มันก็จะเลยไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็กำลังหัดอยู่นะครับ แต่ถ้าพี่ว่านะถ้าเล่น คล่องมือแล้วเนี่ยมันเลยล่ะเล่นจอยเนี่ย เล่นไปเล่นมาตัวมันก็จะเอียงตาม คุณผู้ชมเป็นกันไหมครับ เล่นไปเล่นมาตัวเอียงตามกันเลยทีเดียว แต่ไอ้คนเนี้ยไม่ยอมจริงๆเลย เนี่ยมันไม่ยอมอ่ะเนี่ย อ่ะ ไม่ยอมเดี๋ยวเรายอมเอง โอเค ได้สถิติใหม่ด้วย แสดงว่าเราเล่นในมือถือเนี่ยเราช้ากว่านี้นะเนี่ย โอเค รถ Speed Pass ก็จะมีเราอยู่คนเดียวเนาะ แล้วก็ สองคนนี่รถมาเหมียวนะครับ น่ารักเชียว ออกตัวไปแล้วนะครับผม โอเค สวยครับ เรียบร้อย นี่ <laughs> กะจะบังซะหน่อย โถ เราก็เข้าทางลัดไม่แม่น ก็เลยจะหาพวกซะหน่อยแท้ๆ แต่ว่าด่านนี้ มันไม่มีวนสองรอบนี่นา โอ้โห แซงได้อย่างสวยงาม เราห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า มันไม่มีวนรอบสองให้แก้ตัวแล้วนั่นเอง โอเค โอ้โห โอเค ก็ยังชนกำแพง ก่อนเข้าเส้นชัยนิดนึง แต่ก็สวยครับ เรามาอยู่กันในตาที่3นะครับผม มาต้องแข่งกับแก๊งแมวเหมียวอีกแล้วสินะ ผู้หญิงไป60เลยเหรอเนี่ย คุณ PN โอ้โห ออกตัวคู่กันอีกเช่นเคยครับ โอเคครับ โอ้โห กดไม่ติดเลย ผมว่ารถ คันเนี้ย ค่อนข้างเก็บ N-Tank ยากเนาะ รู้สึกเหมือนกันไหมครับคุณผู้ชมที่ขับรถคันนี้ เหมือนกัน อาจจะ เก็บ N-Tank ยากนะครับผมว่า คืออย่างเช่นเวลาเราสะบัดเนี่ย N-Tank มันจะเกือบเต็มพอดีเลยครับ แทนที่มันจะเต็มเนาะ เหมือนกับว่าเราต้องสะบัดเยอะหน่อยอะครับ โอ้โหเสียดายจัง คิดว่าจะผ่านฉลุยซะแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าเราก็แซงมาได้เฉยเลยนะครับ ได้ที่หนึ่งแล้ว รักษาอันดับให้ได้ อ้าว โอ้โห ขับโม่อีกแล้ว โอเค finish yes สถิติใหม่อีกแล้ว เห็นไหม เล่นจอยนี่ถ้าถนัดมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับผม คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปแรกของปี 64 ของช่อง RED GAMER นะครับผม ปีนี้เนี่ยพี่ว่าจะลงคลิปเรื่อยๆเลยนะครับผมยังไงฝากน้องๆติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะขอบพระคุณอย่างมากเลย ก็ตอนนี้พี่ก็ว่าจะมาลุยทำช่องเต็มที่แล้วนะครับผม ปีนี้เนี่ยมีโควิดระบาดด้วยนะครับ ยังไงก็อยากให้น้องๆเนี่ยรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอไปก่อนแล้วครับผม